สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำ พัดลมตัวนี้อาการ จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เราต้องเสียบปลั๊กเข้าไปก่อนนะครับ อันนี้มีไฟนะเพื่อนเราต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ โอเค เมื่อเราเสียบปลั๊กเข้าไปแล้ว ต่อมาเพื่อน เราก็จะมากด เบอร์ 1ก่อนนะครับ เนี่ยมันมีเสียงคางอยู่ข้างในนะครับ แต่ว่า มันใบมันไม่หมุนนะ ส่วนฝาครอบตัวนี้ เขาใช้เชือกมัดมา เดี๋ยวลุงตุ้ยแกะตรงนี้ออกก่อนนะครับ เนี่ยมันหนืดเลยนะครับ มันจะมีเสียง คางอยู่ข้างในตรงนี้นะครับ โอเค นี่ใช้มือหมุนแล้วก็ยังไม่หมุนเลยนะครับ โอเค ต่อมาเดี๋ยวลุงตุ้ยกดเบอร์ 3เนี่ยเราต้องใช้มือหมุนประมาณอย่างนี้นะ มันถึงจะค่อยๆหมุนนะครับ อันนี้คือผิดปกตินะเพื่อนๆ อาการแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไร ขอเพื่อนๆติดตามรับชมนะครับ ต่อมาอันดับแรกเราก็ต้องปลดที่ล็อกใบพัดตรงนี้ออกก่อนนะครับ นี่เราก็หมุนออกมา แล้วเพื่อน อย่าลืมนะครับปลั๊กตรงนี้เราต้องดึงออกทุกครั้งนะครับ ตรงนี้เพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ เมื่อดึงปลั๊กตรงนี้ออกแล้ว ขั้นตอนต่อมาก็คือเราลองหมุนดูตรงนี้แกนมันฝืดมากเลยนะเพื่อนๆเราก็บิด ตัวล็อกกระจังหลังตรงนี้เอาไว้นะครับ นี่บิดออกไป ทวนเข็มนาฬิกานะเพื่อนๆแบบนี้ โอเค ก็จะปลดออกมาประมาณนี้นะเพื่อนๆ หลังจากนั้นแล้วมันจะมีน็อต ด้านหลัง กับที่กดพัดลมสายตรงนี้นะครับ นี่เราก็ ขันน็อตตรงนี้ออกเลยนะครับ นี่กดลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ไขควงหมุนออกมา ก็จะออกมาประมาณนี้นะ แล้วก็ตรงด้านท้ายตรงนี้มันก็จะมีน็อตอีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับ เพื่อนก็ต้องถอดตรงนี้ออกมานะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวยึด ฝาครอบเครื่องพัดลมนะครับ โอเค เมื่อหลุดออกมาแบบนี้แล้ว เพื่อนเราจะมาดูกันนะครับว่าสภาพเขาเป็นอย่างไร ตรงนี้นะ นี่ตรงนี้คาปาเราไม่แน่ใจว่ามันจะเสียหรือเปล่า นะครับ เราก็ต้องวัดดู แต่ถ้าเราเปลี่ยนใหม่เลยก็ได้เลยนะครับ ไหนๆก็ถอดออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็ตัดสายทิ้งไปเลยนะครับ โอเค ก็จะออกมาประมาณนี้นะ นี่แล้วเราก็ปลด ตัวครอบ เฟืองด้านหลัง ตรงนี้ออกนะครับ มันจะมีน็อตอยู่ประมาณ3ตัวนะครับ และด้านล่างตัวนี้ เราก็ปลดด้วยก็ได้นะครับ หรือเพื่อนจะไม่ปลดก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับ เมื่อเราทำการปลดตรงนี้ เราก็จะทำงาน ด้านในได้ง่ายขึ้นนะครับตรงนี้มันเป็นตัวครอบแกน ด้านหลังชุดข้างหลังตรงนี้นะครับนี่แกนตัวนี้นะโอเคเมื่อได้แบบนี้แล้วมันก็จะมีน็อต อีก3ตัวด้านหน้านะครับนี่ตัวนี้เป็นตัวเป็นฐานสำหรับจับกระจังหลังตรงนี้นะครับนี่เราก็ปลดออก นี่น็อต3ตัวก็จะออกมาประมาณนี้นะเพื่อนๆนี่ ต่อมา เราก็จะมาดูน็อตกันนะครับว่า เราจะถอดแบบไหนตรงนี้มันจะมีแกนสำหรับ ล็อกใบพัดตรงนี้เราก็ต้องดึงออกนะครับนี่ เราก็ใช้คีมล็อก จับแน่นๆแล้วก็ดึงออกตัวนี้ห้ามหายนะเพื่อนๆอันนี้สำคัญนะครับโอเคเมื่อได้แบบนี้แล้วต่อมาเราก็จะมองเห็นน็อต4ตัวตรงนี้นะครับเราก็ทำการคลายออกเลยนะครับนี่ หมุนออกมาให้สุดเลยแต่เพื่อนต้องเอามือประคองไว้นะครับอย่าให้ตรงนี้หลุดออกมาจากกัน นะครับเพราะว่ามันจะทำให้สายไฟที่พันมอเตอร์ตรงนี้มันจะหลุดอาจจะหลุดเสียหายได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องจับเอาไว้ด้วยนะครับเมื่อเรามั่นใจว่าน็อตจะหลุดหมดแล้ว เราก็ต้อง ทำแบบระวังให้ดีเลยนะครับ ตรงนี้ มันยังล็อกอยู่นะครับเดี๋ยวเราคลายออกก่อนแบบนี้นะครับ นี่คลายให้หมดทุกตัวมีทั้งหมด4ตัวนะเพื่อนๆตรงนี้นะหลังจากที่เราดึงฝาครอบตรงนี้ออกนะครับ นี่ เราต้องประคอง มอเตอร์ให้ดีนะครับตรงนี้ เนี่ยตรงนี้มอเตอร์ที่อยู่ด้านในตรงนี้นะครับ ตัวนี้สำหรับพัดลมตัวนี้นะเพื่อนๆอันเนี้ยพวก สายไฟตรงปลายที่ครอบตรงเชื่อมระหว่าง thermofuse ตรงนี้นะ มันดูเหมือนกับจะกรอบๆนะ ต้องระวังให้ดีอย่าให้ขาดนะตรงนี้สายไฟขาดนี่คือเสียหายเลยนะครับใช้ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเราต้องประคองเขาให้ดีแล้วก็ล็อกให้เขาอยู่ในสภาพ แข็งแรงก่อนนะครับตรงนี้เราต้องดูให้ดีนะครับถ้ามันขาดหรือ พอจะดูว่าจะซ่อมตรงไหนได้เราก็ต้องเช็คให้ดีก่อนนะครับแล้วเราก็ยึดเขาให้แน่นไว้ก่อน อันนี้เรายังไม่รู้นะครับว่าสายเขา จะใช้ได้หรือเปล่าตรงนี้นะครับส่วนแกนตรงนี้เขาเรียกแกนโรเตอร์นะครับตรงนี้เราเอามาเช็คดูเพื่อนเห็นไหมครับมันเป็นคราบ น้ำมันดำๆแบบนี้เหนียวหนึบเลยนะครับโอเค ตรงนี้เพื่อนห้ามปล่อยมือเลยนะเพื่อนต้องหาวิธีล็อกให้ดีนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องหาวิธีการทำให้เขาอยู่ในสภาพแข็งแรงนะครับอันนี้เดี๋ยวลุงตุ้ย มัด ด้วยลวดตรงนี้ไปก่อนนะครับ โอเคต่อมา เมื่อเรามั่นใจว่าตรงนี้ มันยังอยู่ในสภาพ ที่ใช้ได้อยู่เราตรวจเช็คให้ดีก่อนนะครับแล้วเราก็ล็อกด้วย สายรัด cable tie ก็ได้นะครับตรงนี้ ควรจะทำให้แข็งแรงแล้วก็ แน่นหนาด้วยนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้มันหลุดออกมาจากกันนะครับ ตรงนี้ลุงตุ้ย คิดว่ามันน่าจะใช้ได้อยู่นะครับ เพราะว่าดูสภาพแล้ว มันยังสายมันยังไม่ขาดจากกันนะครับ นี่ตรงนี้เราต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะ แล้วส่วนทองแดงที่อยู่รอบๆตรงนี้ ก็ห้ามไป กระแทกหรือไปขูดกับโลหะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด ไปโดนโลหะแล้วมันจะช็อตได้เลยนะครับ ตรงนี้ ต่อมาเราก็หาตัวพยุงเอาไว้ก่อนนะครับ ไม่ให้มันโยงลงไปหนักจนขาดเลยนะครับ อันนั้นต้องระวังนิดนึง ต่อมาเพื่อนเราก็จะมาดู บูช ด้านหลังกันก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นบูชลูกปืนนะครับ ตรงนี้เพื่อนเห็นไหมครับ ตรงนี้ ฝาครอบมันลูกปืนตัวนี้ มันแตกหมดแล้วนะเพื่อนเนี่ย มันเป็นรอยแบบ แสดงว่าพัดลมตัวนี้น่าจะหลายปีอยู่นะครับ ส่วนผ้าซับน้ำมันนี่แห้งไปเลยนะเพื่อน ไม่มีเหลือเลยนะครับ เป็น ฝุ่นผงไปเลยนะครับ อันนี้ลุงตุ้ยก็จะเปลี่ยนผ้าซับน้ำมันเข้าไป เพื่อนเห็นบูชตัวนี้ไหมครับ นี่คือตัวเก่านะครับ เนี่ยมันแตกแล้วก็มันน่าจะหลวมแล้วนะครับ มันใช้งานมานานมากแบบนี้นะครับ โอเค ลุงตุ้ยก็จะใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ พร้อมกับ ผ้าซับน้ำมันตรงนี้นะ เราก็ต้องทาจาระบีเข้าไปที่เบ้าตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็สัมผัสดูนะครับว่าเบ้าเขายังไม่สึก เราก็จะใช้งานตัวเดิมก่อนนะครับ นี่เลย แล้วก็ใส่ผ้าซับน้ำมันเข้าไป พร้อมกับหยอดน้ำมันจักรก็ได้นะครับ เป็นน้ำมันเครื่องหล่อลื่นตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ตัวล็อก บูชเข้าไปนะครับ ตรงนี้ต้องกดให้แน่นนะเพื่อนๆ นี่เราก็ใจเย็นๆนะ แล้วเราก็ใส่เข้าไป เอาไขควงเนี่ย ดันเข้าไปให้มันเข้าไปในขอบข้างล่างเลยนะครับ มันก็จะล็อก เบ้าตรงนี้อยู่นะครับ โอเค ตรงนี้เพื่อนต้องใช้ กำลังนิดนึงนะ ตรงนี้ไม่ต้องรีบนะครับเพื่อนๆ เราก็ค่อยๆทำไปแล้วก็ตรวจเช็คให้แน่นหนา ส่วนอีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ นี่ เราก็จะมาดูด้วยว่าเขาจะมีสภาพเดียวกันหรือเปล่า แบบนี้นะครับ เราก็ทำการงัดออกมาเลย แบบนี้นะเพื่อน เนี่ย เพื่อนเห็นผ้าซับน้ำมันไหม มันหายไปเลยนะเพื่อน มันเป็นเศษแบบนี้เลยนะครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ มันจะทำให้บูชที่ทำงานเนี่ยสึก เพราะว่ามันจะหมุนไปเลยนะครับ ตรงนี้มันก็จะทำให้บูชตัวนี้หลวมแล้วก็ ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนนะครับ นี่ลุงตุ้ยก็ทาจาระบีเข้าไป แล้วก็หยอดน้ำมันเข้าไปแบบนี้นะ นี่เพื่อนๆ ตรงนี้ให้ น้ำมันผ้าซับน้ำมันมัน ดูดน้ำมันสักหน่อยหนึ่งนะครับ ตรงนี้แล้วเราก็ดันฝาครอบบูชเข้าไปนะครับ นี่ก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะ ต่อมาเพื่อนเราจะมาดูตัวแกนโรเตอร์กันนะครับ ตัวเนี้ย มันแกนมันดำนะครับ แต่ว่ามันยังใช้ได้อยู่นะเพื่อนมันไม่ได้สึกแบบ เสียหายนะครับ เพียงแต่ว่ามันมีคราบน้ำมันไม่ไหม้ดำๆแล้วมันทำให้การทำงานของแกนโรเตอร์ตัวนี้มันหมุนยากนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำความสะอาดลุงตุ้ยก็ใช้น้ำมันรอนสันแบบนี้นะ นี่ แล้วก็ทำความสะอาด ต่อมาเมื่อเราคิดว่าสะอาดเพียงพอแล้วเราก็ ต้องใช้กระดาษทรายแบบเบอร์ละเอียดหน่อยนะครับ นี่เอามาขัดตรงนี้ ให้เรียบๆเลยนะครับ คือทำยังไงก็ได้นะเพื่อนให้คราบดำๆที่ตัวแกนโรเตอร์ตรงนี้หมดไปนะครับ นี่เพื่อที่เขาจะทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับ นี่ลุงตุ้ยก็ ใช้กระดาษทรายตรงนี้นะครับ นี่ขัด ตรงนี้ต้องละเอียดนิดนึงนะครับเพื่อน เมื่อเราทำตรงนี้แล้ว เราก็ ใช้น้ำมันรอนสัน เช็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่สภาพมันก็จะออกมาประมาณเหมือนของใหม่แบบนี้เลยนะครับ นี่เพื่อนเห็นไหมมันจะขาวแบบนี้เลยนะครับ นี่เพื่อนลุงตุ้ยให้ดูใกล้ๆแบบนี้เลยนะ นี่มันก็จะใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะเพื่อนๆ นี่เลย เมื่อได้แบบนี้แล้วนี่เพื่อนเห็นไหมครับ สะอาดทั้งสองด้านเลยนะครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไป เราต้องรู้ด้วยนะเพื่อนๆว่า ด้านไหนด้านหน้าด้านหลัง เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องคำนวณให้ดีนะครับ ต่อมาเพื่อนเราจะต้องใส่ หม้อแปลงตัวนี้ เข้าไปนะครับ ครอบเข้าไปที่ แกนเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้มันอยู่ในล็อกแบบนี้ก็ใส่เข้าไป นะครับ ดูสายไฟอย่าให้มันขัดกันนะครับเราก็ต้องตรวจเช็คให้เรียบร้อย เมื่อมันลงล็อกแบบนี้แล้ว เพื่อนเราลองหมุนดูนะครับ ถ้าตัวนี้เดี๋ยวเราเอาฝาครอบเข้าไปก่อนนะครับ แล้วเราลองขยับตัวแกนโรเตอร์ดูนะครับ ถ้ามันขยับแบบนี้ ไม่ได้นะเพื่อนมันเวลาเราใช้งานมันจะดังนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่แผ่น ไฟเบอร์รองแกนพัดลมเข้าไปนะครับความหนาหรือความบางก็ต้องค่อยๆทำไปนะครับ ค่อยๆลองไปทีละแผ่นนะครับ เดี๋ยวลุงตุ้ยปลดน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะใส่ฝาครอบด้านหลังเข้าไป และเราจะลองดึงแกนโรเตอร์ดูนะครับ นี่ถ้ามันขยับ ไม่มากก็ไม่ต้องใส่นะครับแต่ตรงนี้ สำหรับพัดลมเครื่องนี้ มันขยับได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องลองลงไปลุงตุ้ยก็ใส่ไปประมาณ3แผ่นนะครับตรงนี้ แล้วก็ลองครอบดูนะครับ นี่ ตรงนี้เราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าตำแหน่งที่ล็อก อยู่ตรงหรือเปล่าเมื่อเราขยับแล้ว มันไม่ดึงออกมาเยอะ ให้พอประมาณนะครับไม่ใช่ใส่ให้ตึงนะเพื่อนๆให้พอขยับได้นิดหน่อยนะครับ เมื่อได้ที่แล้วเราก็ทำการใส่น็อตยึดเลยนะครับตรงนี้ มันก็จะมีน็อต4ตัวใช่ไหมครับตรงนี้ต้องแข็งแรงเลยนะครับแล้วเราก็เอา ตัวเฟืองที่อยู่ด้านท้ายเนี่ยมาใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่น็อตเหมือนเดิมขันให้แน่นเลยนะครับตรงนี้ โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวน็อตที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ เดี๋ยวลุงตุ้ยใส่เข้าไปก่อนนะครับ ตรงนี้เราต้องหงายตรงนี้ขึ้นนะครับ เมื่อทำตรงนี้แล้ว เราก็ล็อกให้แน่นเหมือนกันนะครับตรงนี้โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้วนะเพื่อน ต่อมาเราก็จะมาต่อสายไฟตรงนี้ใช่ไหมครับมันก็จะมี สายไฟ2ขั้วใช่ไหมครับก็คือสีแดงกับสีดำเราก็เอาไปต่อที่คาปาก่อนก็ได้นะครับเราจะเทสดูก่อนนะครับว่าแรงขับของเขายังดีอยู่หรือเปล่าถ้าไม่ดีเราก็เปลี่ยนนะครับแต่ถ้ามันใช้ได้เราก็ใช้ไปเลยนะครับนี่เราก็ทำการ ปอกสายตรงนี้ออกนะครับแล้วเราก็ จ้ำกันเข้าไปเราก็มัดให้ดีนะครับตรงนี้ นี่มัดให้แน่น นะครับแล้วเราก็ ถ้าให้ดีก็เอาเทปพันด้วยก็ได้นะครับแต่ว่าตรงนี้ลุงตุ้ยจะขอเทสก่อนนะครับว่ามันยังใช้งานได้หรือเปล่าแบบนี้นะครับนี่เราก็พันให้แน่นแบบนี้เลยนะครับอย่าให้เขาชนกันนะครับ ต่อมาเมื่อได้ตรงนี้แล้ว เราจะมาดูการทำงานของเขาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ใบพัดเข้าไปใช่ไหมครับไอ้สลักตัวที่เราดึงออกตรงนี้เราก็ต้องใส่เข้าไปตรงนี้เพื่อน เราก็ต้องหาวิธีใส่ให้ได้นะครับตรงนี้เราค่อยๆกระเทาะเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่แล้วเราก็เอาใบพัดมาใส่ตรงนี้ไปก่อนนะครับตรงนี้เพื่อนต้องระวังนิดนึงนะครับอันนี้ลุงตุ้ยลองหมุนดูแล้วมันไหลลื่นดีนะครับแต่เรายังไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับ นี่เราก็ต้องตรวจเช็ค บริเวณที่พัดลมจะหมุนให้รอบคอบก่อนนะครับตรงนี้ นี่ลองหมุนดูเห็นไหมครับอันนี้หมุนได้นานกว่าทีแรกนะเพื่อนๆต่อมาเพื่อนเมื่อลุงตุ้ยทำการเทสแล้วปรากฏว่าพัดลมมันยังไม่หมุนนะเพื่อนๆลุงตุ้ยขอเปลี่ยน คาปาตัวใหม่เข้าไปเลยนะครับนี่เราก็ใส่เข้าไปที่ตำแหน่ง เดิมเลยนะครับนี่ใส่น็อตยึดให้เหมือนเดิมแบบนี้นะครับ นี่เราก็ค่อยๆทำไปตรงนี้นะครับยึดให้แน่นเลยนะครับนี่ แล้วเราก็ทำการบัดกีเข้าไปนะครับปรากฏว่าสายไฟตรงนี้ เราต้องต่อนะเพื่อน มันตัดสั้นไปแล้วนะครับไม่เป็นไรเราเป็นช่างใช่ไหมเพื่อนเราก็ทำการต่อเข้าไปให้มันยาวเพียงพอเลยนะครับแล้วก็อย่าลืม ใส่ท่อหดด้วยนะครับนี่ ต่อให้มันยาวเพื่อที่เราจะทำการบัดกีให้ถึงกับขั้วที่เรา ทำขึ้นมาตรงนี้นะครับนี่เราก็เอาไปบัดกีกับ ขั้ว สีแดงสีดำตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่จริงๆแล้วมันก็สับกันได้นะเพื่อนคาปามันมีหน้าที่ จ่ายไฟเฉยๆนะครับตรงนี้โอเค โอ้แล้วเราก็ทำการต่อสายสีดำด้วยนะครับเราก็โน้มมาให้ถึง ขั้วอีกข้างหนึ่งใช่ไหมครับตรงนี้นะ ใส่ท่อหดเข้าไป แล้วก็ทำการลนด้วยไฟแช็กให้แข็งแรงแบบนี้นะถ้าเพื่อนไม่มี ท่อหดก็ใช้เทปพันสายไฟก็ได้นะเพื่อนนี่แล้วเราก็ทำการบัดกีเข้าไปอีกขั้วหนึ่งใช่ไหมครับ นี่ตรงนี้เราก็ใส่เข้าไป แล้วก็ทำการบัดกีนะครับ ตรงนี้ต้องแข็งแรงนะครับเมื่อเราทำการเสียบปลั๊กเข้าไปนี่เพื่อนเดี๋ยวเรามาลองเปิดดูนะครับ ว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไรนี่แบบนี้นะเพื่อนเห็นไหมครับนี่หมุนแล้วแรงด้วยนะเพื่อนเพื่อนต้องระวังนิดนึงนะเวลาใบพัดมันไม่มีกระจังครอบแบบนี้ถ้าเราหมุนไม่แน่นเดี๋ยวมันหลุดออกมาโดน เราจะ บาดเจ็บนะครับนี่เพื่อนต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงอันนี้เบอร์2นะเพื่อน นี่มันก็สายประมาณอย่างนี้นะ อันนี้เบอร์3นี่แรงเลยนะครับเพื่อน ก็เป็นอันใช้ได้นะนี่ก็เป็นอันสำเร็จเพราะฉะนั้นเราก็จะมาประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ เราต้องดึงปลั๊กออกก่อนนะครับแล้วเราก็ทำการปลดใบพัดออกก่อนเพื่อที่เราจะใส่ กระจังครอบเข้าไปแบบนี้นะครับ เราก็ใส่เข้าไปในฐานเดิมเลยนะครับตรงนี้ตัวยึดฐาน กระจังใช่ไหมครับมีน็อต3ตัวเราก็ใส่ให้ครบเลยนะเพื่อนๆนี่แล้วก็ยึดให้แน่นเลยนะครับเป็นอันใช้ได้แล้วนะตัวนี้ โอเคก็ ใส่เข้าไปตามตำแหน่งของเขาเลยนะครับมันจะมี รูที่ใส่ยึดอยู่3รูตรงนี้นะแล้วเราก็ใส่ตัวล็อกให้แน่นเลยนะครับตรงนี้ต้องแข็งแรงนะครับ นี่หมุนให้แน่นแล้วก็ ใส่ใบพัดเข้าไปตรงนี้เราก็ทำความสะอาดนิดนึงนะเพื่อนเมื่อกี้ลุงตุ้ยไม่ได้ทำความสะอาดทีแรกเพราะฉะนั้น ลุงตุ้ยก็ใช้แอลกอฮอล์ตรงนี้นะ เช็ดทำความสะอาดนิดนึงแล้วก็ใส่เข้าไป แบบนี้แล้วก็หมุนล็อกให้แน่นเลยนะครับ โอเคเมื่อเรามั่นใจว่าแน่นแล้วเราจะครอบตัวนี้จริงๆแล้วอ่ะเพื่อนมันจะต้องมีตัวเป็นรางครอบใช่ไหมครับ เป็นรางรอบๆแต่ว่าตัวนี้ เขาไม่มีมานะลุงตุ้ยก็เลยขออนุญาตใช้ แบบ cable tie ล็อกแบบนี้ไปเลยนะครับหรือเพื่อนจะใช้ลวดทองแดงหรืออะไรก็ได้นะครับที่มันรัดตรงนี้ให้แน่นไม่ให้มันหลุดนะครับนี่ลุงตุ้ยก็ใส่เข้าไปรอบๆเลยนะครับประมาณ 5-6 อันก็ใส่เข้าไปก็คือทำอย่างไรก็ได้ให้เขาเกาะติดแบบนี้นะเพื่อที่เวลาใบพัดเขาหมุนมันจะได้ไม่อันตรายนะครับนี่แล้วเราก็ตัด ส่วนยาวตรงนี้ออกไปนะครับมันก็จะออกมาประมาณ แบบนี้นะนี่เพื่อนเห็นไหมครับอันนี้ใกล้เสร็จแล้วนะ นี่คือสิ่งที่เรา จะต้องทิ้งนะใช่ไหมเพื่อนถ้าเราไปซ่อมก็คงจะหลายตังค์อันนี้เราเปลี่ยน เราทำอย่างที่ลุงตุ้ยทำให้เห็นเนี่ยนะครับ ต้นทุนก็หลักสิบเองนะเพื่อนๆ แล้วตัวนี้เราก็ต้องล็อกให้แน่นเลยนะครับ ตรงนี้มันจะใส่ยากนิดนึงนะเพื่อน ส่วนตัวล็อก สายพัดลมเราก็ใส่เข้าไปด้านบนตรงนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะเพื่อนนี่ก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะนี่แล้วเราก็ ทำความสะอาดลุงตุ้ยก็จะใช้ น้ำมันรอนสันของลุงตุ้ยตรงนี้นะนี่ทำความสะอาดมันก็จะ น่าใช้ตรงนี้นิดนึงนะครับนี่เลยเราก็ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะครับ โอเค ก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะอันเนี้ยมันสามารถไปใช้งานได้ นะครับเพื่อนๆเพื่อนก็ลองซ่อมดูนะครับลองทำตามของลุงตุ้ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ ลุงตุ้ยทำตรงนี้เพื่อนก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ ต่อมาเราจะมาเทสกันเลยนะครับอันนี้ลุงตุ้ยเปิดสายให้เพื่อนดูเลยนะครับนี่มันก็จะออกมาประมาณอย่างนี้เลยนะ นี่เบอร์1เบอร์2เบอร์3แบบนี้เลยนะครับเราก็ไล่ไปทีละเบอร์เลยนะครับนี่เทสให้ครบเลยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเขาทำงานแบบนี้แล้ว เราก็จะมีพัดลมมาใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องทิ้งแต่ตัวนี้ลุงตุ้ยสันนิษฐานเอาว่าเฟืองที่เป็นของเก่าเนี่ยมันยังติดขัดอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ว่ามันใช้ได้เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสเราก็ต้องเปลี่ยนเฟืองนะครับแต่ว่าหน้างานตรงนี้ลุงตุ้ยไม่มีเฟืองเปลี่ยนให้นะครับเพราะฉะนั้น ประมาณอย่างนี้ดีกว่านะลุงตุ้ยก็ทำได้แค่นี้นะเพื่อนๆ โอเคถ้ามัน ใช้งานได้ ก็ดีกว่านะเพื่อนเนี่ยเห็นไหมครับเราก็มีพัดลมกลับมาใช้งานถ้าไปซื้อใหม่ก็ตัวหนึ่งก็เกือบพันนะนี่เพื่อนๆตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีก็มียี่ห้อพอจะใช้ได้อยู่นะครับโอเค นี่ ก็ประมาณอย่างนี้นะเพื่อนๆคลิปนี้ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับให้มีสันติสุข มีความชื่นชมยินดี มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงทุกๆวันนะครับ มีความรักในครอบครัวทุกๆวัน คิดทำสิ่งใดก็สมใจปรารถนาทุกประการนะครับ ร่ำรวยมั่งคั่งทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ